สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับ มื้อนี้ผมก็มาอยู่ที่ทุ่งนาปอดแปะนะครับ สิพามาเบิ่งของแปลกนะครับ พามานาปอดแปะก็บ่ไกลหรอกครับ ก็อยู่ในเผ่าข่าเฮานี่แหละนะครับ แล้วมื้อนี้ก็สิแนะนำให้รู้จักพ่อใบคำ เวสกามานะครับ ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของที่ตรงนี้ครับ ครับ
สวัสดีครับ
พ่อใบคำ อันมื้อนี้ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าอยากมาถามเรื่องหมากตำเต้าเนาะครับ หมากตำเต้านี่
เป็นอะไร
แช่น้ำไว้กินบ่ หรือว่าแช่ไว้ขาย
แช่ไว้กิน
แช่ไว้กิน
ครับ
นะครับ แช่ไว้กินปีหนึ่ง ปีหนึ่งแช่มาจักหน่วยและหลายหน่วยแล้วบ่
มันก็สี่ห้าหกหน่วยนี่แหละ
สี่ห้าหกหน่วยไว้ใส่น้ำไว้กินนะครับ
ใส่น้ำไว้กินไปป่าไปดง
ข้าวข่าเฮาตะกี้โบราณ
โบราณแต่เก่า
โบราณใส่แต่ธรรมดาก็เฮ็ดตีนใส่เนาะ
เฮ็ดตีนใส่ เฮ็ด ครับ อันนั้นใส่อยู่
เฮ็ดตีนใส่แล้วก็ใส่น้ำ เพราะว่ามัน
มันสิมีแนวหิ้วอยู่นะ
ของโบราณ ของโบราณ
พายไป
ก็สิมีน้ำ มันสิมีเอกลักษณ์ในอันกินตุ๊ๆจักหน่อย นั่นคือเอกลักษณ์ของหมากตำเต้าเนาะ
ครับ ครับ
ครับ แต่ว่ามามื้อนี้นะครับ FC ก็อยากให้พ่อใบคำเว้าถึงความแปลกของหมากตำเต้า บ่ หมากตำเต้าธรรมดาเฮาเฮ็ดมามันสิเป็นแบบซี่นะครับ
ครับ
แต่ว่าหน่วยนี้นะครับ หน่วยนี้แปลก
มันมาแปลก
มันมาแปลกครับ เนาะ
กะแช่นำกันหั่นล่ะ
แช่นำกันนี่บ่
แช่นำกันสี่หน่วย โอ้ บัดนี้มันมาแปลกเอาหน่วยเดียวนี่ <coughs> โทษครับ
ตอนนี้อายุก็หลายผ้าหลายปีแล้วนะครับ นี่ครับ หมู่มันก็บ่เป็นนะครับ แต่ว่าหน่วยนี้
มันมาใส่ๆ มันเป็น
มันเป็นแนวใด 50-60 ปีแช่มานะครับ เพราะว่าหมากตำเต้านี่ปีเดียวมันก็เพ เฮาก็แช่เอาใหม่
ครับ
ครับ แต่ว่าหน่วยนี้ครับ FC
2 ปีก็ได้
นะ มันเป็นหยังนะตัวนี้นะครับ
ผมก็บ่จักนำเด้อ แบบนี้ก็ได้ มันเป็นแนวใด
FC ว่าเนาะนะครับ เบิ่งใกล้
ๆ ซูมๆเข้าไปโลด
แม่น
ตั้งหน้าตั้งอันนั้นให้เพิ่นเบิ่งเจือ
เห็นบ่ FC หันหาความแปลกของมัน คล้ายๆ คล้ายๆเห็ดนะครับ คล้ายๆเห็ดเป็นหยังจักอย่าง คล้ายๆเป็นฮากไผ่
คล้ายๆฮากไผ่
คล้ายๆฮากไผ่ ยังบ่ได้ตายนะครับ แต่ทางนี้มันอยู่ข้างบนมันออกสี
สีแดง
สีน้ำตาลปนแดงครับ แต่ทางพี้ใต้น้ำนี่ครับ ก็เป็นสีขาวนะครับ ก็เก็บไว้ในตุ่มในโอ่ง ก็คือมีน้ำอยู่ตลอดเวลา
มีน้ำตลอดเวลา
ผมคิดว่าก็ยัง
ยังสิออกไปเรื่อยๆ
ยังสิออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยว่าน่าจะเป็นของแปลก เป็นของแปลก สำหรับของแปลกก็บ่พ้นแนวความคิดของเผ่าข่าก็บ่พ้นอัน ก็สิบ่พ้น เนาะครับก็สิบ่พ้นแนวคือว่า มื้อนี้ก็ได้ก็สิ ถ้าว่าจริงๆนะครับตามตำนานความเชื่อนี่มักตำเต้านะ เทพเจ้าจี้กงเนี่ยเนาะเคยได้ว่าเดี๋ยวจัง ห้อยหิว
แม่นใส่เหล้าไปกิน
ใช้เขาเรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์
น้ำเต้าเรียกทรัพย์นะครับมื้อนี้ก็เลย เป็นที่มาของ
หมากน้ำเต้าแปลก
หมากน้ำเต้าแปลกตัวนี้นะครับ กะ เว้าตรงๆก็คือว่าเมื่อใกล้สิเลขก็ใกล้สิออกแล้วนะพี่น้องเนาะ สนับสนุนเล่นหวยรัฐบาลได้บ่ได้สนับสนุนหวยใต้ดินเด้อ อันใดก็
ให้เบิ่งเอาหั่นละ
ให้เบิ่งเอาเบิ่งในหูดูในตา
มันแปลกแบบใดก็ให้คิดพิจารณาเบิ่ง
ให้คิดพิจารณาเบิ่งเอา เนาะแปลกบ่เจ้าว่า
แปลก60กว่าแล้วข่อยก็ได้
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นจักเทื่อแซ่มานี่ก็บ่ฮอดพันก็วาง
จังหน่อย
900ปลายเลยล่ะ บ่ฮอดพันหน่วยน่ะ
ครับปีละ10ปีละ20เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ย
อันนี้มาแซ่น้ำหมู่4หน่วยเพราะว่าเพิ่นเป็นหน่วยเดียวมันเป็นมาแนว
4หน่วยก็แซ่ในตุ่มนี่เลย
แซ่ในตุ่มนี่แหละ
บ่ได้ไปแซ่ในห้วยในหนองในคลองในบึง นะครับ
คันว่ามันสิออกในมันออกมันก็เต็มอยู่คือกันในมันก็มีอยู่คือกัน
หน่วยอื่นก็ได้
หน่วยอื่นก็ได้
น้ำก็น้ำมาเดียว
น้ำอันเดียว บัดหน่วยนี้เพิ่นมาแนวใดบัดเป็นแนวใด
โอ้น้ำยังมี
น้ำหลายที่เต็มเต้าอยู่เลย
มีน้ำเต้า
เต็มได้ ถั่วยาคันว่าสีเค็ดสีเขียวสี เป็นยังมาให้ก็ได้คันสินำโรคโชคนำลาภมาให้ก็ได้ มันเค็ดมันเขียวให้มันรู้จักเด้
ทำได้ก็ได้ดอกเก็บบ่ต้องดักมาได้ก็ได้ มันที
รู้จักบ่แล้ว
บ่แม่นเพราะอุ้มมีเขาให้จับสัญญาณบ่ได้ เจ้าที่เจ้าทางเนาะ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินนะครับให้มีโชคมีลาภได้
แก้วตาทิพย์
ผู้มีหูแก้วตาทิพย์
มาบอกมาอย่างไร
ครับ
อ๋อตอนจุดมันรู้อันนั้นน่ะจุดคอยตั้งไว้โลด
สิดีบ่
ใหม่ ใหม่ทุกบอก
คิดว่าหมายแล้ว บ่หมายเนาะ
บ่ใหม่นะเฮ็ดใหม่
ใหม่ละไป
เบิ่งเด้อ
นะครับก็
มันสิให้แบบใด
ถ้าจักหน่อยได้บาทนี่ครับรอเวลา ถ้าจักหน่อย โอเคเช็คไป มึงเอากล้อง เจ้าเพียงตัว
สิปัดนะเดี๋ยวก่อนนะก่อนให้เบิ่ง
ให้มันมีลิงมีลามันเป็น
โม่น้อยใส่
มัวน้อยนี่
ยิงลายเนี่ยได้บ่ฮาไปหนึ่งมันก็ดำเลย
เออบ่เป็น
แต่ยากคือกันกับมันก็สวยคือกันกับในไอ้คนเขียนดอกเขียนมันเป็นลิงเป็นลายคล้ายๆว่ามีสีเพิ่มความประณีตอันนี้ถามว่างามบ่งามแต่ถ้าเฮาวาดรูป
ศิลปะนี่แหละอัน
พอเฮ็ดไป
วาดรูปศิลปะโอ้ย
เป็นนี่ก็ยังพอแห้ง
บ่แม่นได้บาดนี้
ใจสิเย็น
ขั้นตอนศิลปะแล้วบ่พอต้องไปหนึ่งให้มันเก่า
เอา
เขาก็มักของเก่าเขาบ่มักของใหม่คนนั้น้
โอ
แม่นล่ะ
เอาผมเฮ็ดที่แรกนี่ก็เฮ็ดให้มันใหม่ซะก่อนแต่ว่า จังไปข้างให้มัน
ไป
ควันไฟ
นี่ฟันดำกันอยู่ อันนี้ผมนี่อะไรเต่าหนึ่ง
หนึ่งแล้วนะมันอันนั้นข้าวเฮ็ดอันนั้น
ข้าวเฮ็ดจากหนึ่งนั่นน่ะมันบ่มีหวดนี่ ข้าวเฮ็ดจากหนึ่งอีโลโปเป้ไปเลยเลย
บ่มีคนมันมักง่าย ถ้าว่า โอ้ ว่ามันได้ ว่า เพื่อนไม่พอแล้วโอ้โบราณ
อันนี้น่ะข้าวอยากนึ่งอันนี้น่ะ
นั่น
เอาแบบดำๆเนี่ยนี่บ่โอ้ยเขาเอาวนๆแบบว่าดำๆ
เวลาเขาเจ้าว่าวันนี้200 ปี200 ปีเขาก็
เออ
อันนั้นผู้หากระเหตุ
อันนี้เนี่ยคันว่าเพิ่นเฮาสิหนึ่งเข้า บ่ให้นั่นมันมีหมอกอ่านบ่ ค่อยว่านั่น
มันบ่ดำ
คันว่า10 ปีก็คือสิว่า พี่ลูกแท้ คันว่า5 ปีหักบ่ได้บ่แม่น ต้องกว่าหัก
เขาเคยเห็นไม้งิ้วตะกี้ระหว่าง5 ปีนี่แหละ
อันนี้ไม่ขัดก้นมันบ่
ไม่กัดคนนี้ ไม่ใช่ บ่ต้องห่วงข้าวเจ้านี่ละทิ่ม
ข้าวแข็งบ่มีแข็ง
บ่
ทุกลูกไปเลย
อันเขาว่าเอาข้าวค่อยแข็งเขาว่าแข็งได้น่ะเอามาหนึ่งนั่น
ไปเก่งกับพาหมอพี่ตัวอีกได้
พี่ตึก
ทำหมอพี่ตอกไปเรียบร้อย
<laughs>
เอาไว้ เออ เอาไม่คือไม่
ขึ้นเอาผู้ไปเลย
ซื้อมาแต่ผู้พูน
โอ้ผมมือก่อนเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้สร้างอยู่บ้านนิคมแต่เขาก็เฮ็ดนี้ ไม่อันนี้
นี่
ไม่พูด
ไม่พุ่ง ไม่เป็นหูเป็นตามันยากขนาดนี้มาปะไปสิ
อันนั้นบ่โตมันนะ
เยอะเฮ็ดมันกันนะว่าสนุก เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดไปเฮ็ดมาเลย เขาว่ามันบ่คือว่ามันจะกรอกโพดอันนี้เขาว่า เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วสุ่มไปสุ่มมาสวยคือคัก สวยคือคัก ว่างามเนี่ยจังน้อย มาครอบครัวใหญ่ได้ตัวนี้น่ะ
โอ้ยอันชุ่มนี่ก็ใหญ่ปานใด
โอ้ยแม่นความเจ้า
เออ ขนาดเท่าหนึ่งตัวนั่นก็ยังกว่าเต็มติ๊บเครื่องหวดหนึ่ง
อือหือ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดไปเฮ็ดมาลูกโบราณเฮ็ดงามเฮ็ด
เฮ็ด
เฮ็ดโบราณ
หลายหลายบ่เอานะหลายนี่
เก็บเว้นไว้ดิ <laughs> เพื่อที่จิ้ม อยู่หัน
คันไม้งามคันไม้งามอุบลูกอยู่กลมลูกไม้อันนี้ก็บ่งามคันว่าไม้มันอยากเป๊ะๆเปื้อๆไปเลย
เจ้าเซียนบ่นี่นะ
บ่
เราเอง คน ลูกหมูปัดไปเรื่อย
ลูกหมูปาดไปเรื่อยปาดไปเรื่อยตัวใดมันโตดตัวใดมันแคบตัวใดมันยังเอาปาดไปเรื่อยปาดไปเรื่อย
ควานทางกลางมันแหละบัดนี้มันเกี่ยงไป
มีความเพียร
กินบ่เบิด ครัวใหญ่ๆนะ
คันว่า3-4คนมีลูกนี่
จักหน่อยก็จะเปิดอยู่
หัว ถึง บ่ต่ำกว่า5 ปี คัน5 ปีนี่ยืน มากว่าบาท อัน10 ปียัก โอ้โห
หัวสมองคนโบราณ
โอ้จ้านี่ตัวนี้ทางนั้นตัวนี้ เราค่อยคิดเดี๋ยวนี้นะ
คิดไว้ในใจนะ ฟันคองบ่ ฟันคองบ่
มันก็ว่าข้อกับข้อ
คันบ่เฮ็ดจั่งซี้แปลบ่ออกผม คันบ่เฮ็ดจั่งซี้แปลบ่ออก
เนี่ยเลย
คันบ่เฮ็ดจั่งซี้แปลบ่ออกเราครับ เว้าพื้นว่า
ไก่อยู่ในหัน
เบิ่งว่าพี่โทรศัพท์นี่พี่ถาม
นี่นะ
มีเน็ตอยู่บ่
มีอยู่
เขาสิดำนาบ่
เอาน้ำตู้
ได้หนอ เป็นอะไรสิโศกสิหมานนะครับ FC กะ นะครับผมกะ กับพอ ไปคำวิชกามากัน ที่ได้สำนี่แหละครับมันสีโศกสีมานก็อยู่ที่บุญบารมีของแต่ละคนแต่ละท่านว่าสิมีวาสนาบ่เนาะ
แม่น
วาสนาเฮาสิมีวาสนาสำใด นะครับ สำหรับตัวเลขกะ
พิจารณาเบิ่งเอาเองบ่
พิจารณาเบิ่งครับใช้วิจารณญาณนะครับเบิ่งเอานะครับผมกะ เป็นคนหนึ่งที่ชอบนะครับ ลอตเตอรี่ นะครับ ต่อไปก็สิเป็นการ เก็บเอาเพิ่นลงไว้คือเก่า
ครับ
ครับ
แล้วล่ะตัว
แล้วเลยนะวะ แล้วแหละ สาธุให้โชคให้หมานด้วยครับเด้อสาธุ
ตรงที่ก็ได้
นี่ครับ พอเราเอาลงน้ำ ก็จะอยู่ใน
ลักษณะนี้
ท่านี้นะครับนี่แบบนี้เลย
พอดี แดดเกิดพอดีเลยส่องมึงขับปันยัง
นี่ครับ นะครับ ก็ใส่อันนี้ปิดไว้อีกทีหนึ่ง นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับมื้อนี้ก็ขอ ผมกับพ่อใหญ่ไว้คำเวสกามาก็ขอ ลาพี่น้องไปสำนีเนาะครับเนาะขออนุญาตครับสาธุสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ